สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง ตุลาห้าห้านะครับ โจทย์บอกว่าถ้าลำดับเลขคณิตชุดหนึ่งมีผลบวกสิบพจน์แรกเท่ากับสองร้อยห้าและผลบวกอีกสิบพจน์ถัดไปเท่ากับห้าร้อยห้าแล้วผลบวกห้าสิบห้าพจน์แรกของลำดับเลขคณิตนี้เท่ากับเท่าใด ตัวนี้มันเป็นลำดับเลขคณิตนะครับ แล้วมีคำว่าผลบวกพี่แบงค์มาลองทวนสูตรละกัน ถ้าเป็นลำดับเลขคณิต an ต้องมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d แต่ถ้าเป็นเรื่องของผลบวก เอส เอ็น ต้องมีค่าเท่ากับ n ส่วนสอง คูณกับ สอง เอ หนึ่ง บวกกับ n ลบหนึ่ง คูณ d กับ n ส่วนสอง คูณกับ เอ หนึ่ง บวก an อันนี้คือสูตรนะครับที่เราแบ่งออกมา ทีนี้โจทย์ให้ข้อมูลมาว่าผลบวกสิบพจน์แรกก็คือ เอส สิบ เท่ากับสองร้อยห้าแล้วผลบวกอีกสิบพจน์ถัดไปคำว่าสิบพจน์ถัดไปในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงพจน์ที่สิบเอ็ดจนถึงพจน์ที่ยี่สิบหรือเปล่าครับ มีค่าเท่ากับห้าร้อยห้าทีนี้ถ้าหากบอกว่าตัวนี้คือ เอส สิบ เนี่ยมันคือ S ตัวที่หนึ่งถึงตัวที่สิบตัวนี้คือ S ตัวที่สิบเอ็ดถึงตัวที่ยี่สิบถ้าพี่แบงค์เอาสองชุดนี้มารวมกัน มันจะกลายเป็น S ตัวที่หนึ่งถึงตัวที่ยี่สิบหรือบางทีเราเรียกมันว่ามันคือ S ยี่สิบ ป่ะครับ คือผลบวกยี่สิบพจน์โอเค ทีนี้ถ้าพี่แบงค์ไกด์ไอเดียให้อย่างนี้ไปแล้ว นั่นหมายความว่า เอส สิบ มีค่าเท่ากับห้าร้อยห้า เอส ยี่สิบ ต้องเกิดจากสองร้อยห้าบวกกับห้าร้อยห้าป่ะครับ จริงไหมอ๋อขอโทษครับเมื่อกี้อันนี้เขียนผิดเนาะ อันนี้เป็นสองร้อยห้าดังนั้นในที่นี้พี่แบงค์บอกว่า เอส สิบ มีค่าเท่ากับสองร้อยห้า เอส ยี่สิบ เลยมีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยสิบพอเห็นแบบนี้พี่แบงค์ใจชื้นละ คือใช้สูตรน่าจะทำสมการสองตัวแปรน่าจะได้ โอเค เอส สิบ มาตั้งสมการของ เอส สิบ กัน เอส สิบ คือ n ส่วนสอง พี่แบงค์เลือกใช้สูตรแรกนะครับ เป็น สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d เท่ากับสองร้อยห้า กับอันนี้คือ ถ้าฝั่งนี้แยกเป็น n ส่วนสอง คูณกับ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d เหมือนกันเลย เท่ากับเจ็ดร้อยสิบ ทีนี้ถ้าพี่แบงค์แทน n ตัวนี้นะครับ ในฝั่งนี้ n คือสิบ แทนสิบเข้ามา แปลว่าตัวนี้คือสิบส่วนสอง คูณกับ สอง เอ หนึ่ง ลบหนึ่ง คูณ d dog มีค่าเท่ากับสองร้อยห้า ปรากฏว่าสองตัดสิบเหลือห้า ย้ายห้าตัวนี้ไปหารโอเคมันคือ สอง เอ หนึ่ง บวก เก้า d dog มีค่าเท่ากับสองร้อยห้าหารห้า เอาห้าตัดอีก เลยเหลือสี่สิบเอ็ดเท่ากับ สอง เอ หนึ่ง บวก เก้า d dog เก็บเป็นสมการที่หนึ่ง ทีนี้ฝั่งนี้มันคือ s ยี่สิบ เอายี่สิบลงมาแทนค่ามันคือยี่สิบส่วนสองคูณกับ สอง เอ หนึ่ง บวก ยี่สิบลบหนึ่ง คูณ d dog มีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยสิบ สองตัดยี่สิบเหลือสิบ ย้ายสิบไปหาร ฝั่งนี้เลยเหลือกลายเป็น สอง เอ หนึ่ง บวก สิบเก้า d dog มีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยสิบหารสิบ สิบตัดศูนย์ไปก็เลยกลายเป็น สอง เอ หนึ่ง บวก สิบเก้า d dog มีค่าเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ด เป็นสมการที่สอง แก้สมการสองตัวแปรโดยจับสมการที่สองตั้งลบด้วยสมการที่หนึ่ง สอง เอ หนึ่ง กับ สอง เอ หนึ่ง คงจะหายกันไป เลยจะเหลือแค่ สิบเก้า d ลบกับ เก้า d มีค่าเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ดลบกับสี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น สิบ d dog มีค่าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับสามสิบป่ะ แปลว่า d dog เลยได้สาม ทีนี้พี่แบงค์เอา d dog กลับลงไปแทนค่าในสมการที่หนึ่งหรือสมการที่สองก็ได้ กลายเป็น สอง เอ หนึ่ง บวก เก้า คูณ สาม เท่ากับสี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็กลายเป็น สอง เอ หนึ่ง บวก ยี่สิบเจ็ด เท่ากับสี่สิบเอ็ด สอง เอ หนึ่ง ก็เลยมีค่าเท่ากับสิบสี่ แปลว่า เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเจ็ด ตอนนี้เท่ากับสิ่งที่พี่แบงค์อยากได้ก็คือรู้มาแล้วว่า d คือสาม เอ หนึ่ง คือเจ็ด โจทย์ถามหาอะไรเอ่ย โจทย์ถามหาผลบวกห้าสิบห้าพจน์ งั้น ง่ายๆเลยผลบวกห้าสิบห้าพจน์ พี่แบงค์ก็บอกว่าทำ เอส ห้าสิบห้า ป่ะครับ เอส ห้าสิบห้า ก็มีค่าเท่ากับ n ส่วนสองคูณกับ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d โดยที่ n ในที่นี้คือห้าสิบห้า เอ หนึ่ง ในที่นี้เมื่อกี้หามาแล้วว่าคือ เอ หนึ่ง คือเท่าไหร่เอ่ย เอ หนึ่ง คือเจ็ด d dog คือสาม ตัวนี้คือห้าสิบห้าลบหนึ่ง โอเค ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นห้าสิบห้าส่วนสองคูณกับสองคูณเจ็ด บวกกับห้าสิบสี่คูณสาม ทั้งบอกว่าตัวนี้ก็คือห้าสิบห้าส่วนสอง เอ่อ พี่แบงค์เอาสองตัด มันจะตัดสองตัวนี้ได้อย่างนี้เลยถูกไหมครับ มันก็เลยเหลือกลายเป็น ห้าสิบห้า คูณอยู่กับ เจ็ด บวกกับ ยี่สิบเจ็ด คูณ สาม มันได้ แปดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น ห้าสิบห้า คูณกับ แปดสิบแปด เอา ห้าสิบห้า คูณ แปดสิบแปด ได้เท่าไหร่เอ่ย กลายเป็น สี่ร้อยสี่สิบ กับ สี่ร้อยสี่สิบ ก็เลยกลายเป็น สี่พันแปดร้อยสี่สิบ ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบ สี่พันแปดร้อยสี่สิบ ครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ไม่ยากอะไร เพียงแต่ว่าเราจะต้องเข้าใจคำว่าผลบวก สิบ พจน์ถัดไปตรงนี้ ว่ามันจะหาทำยังไงได้บ้างนะครับ โอเคนะครับ